สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมหมายนะครับ วันนี้แอดมายจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Alien Earth แอดมายแนะนำว่าอยากให้เพื่อนๆ ไปหามาดูก่อนนะครับ เวลามาคุยด้วยกันมันจะได้สนุกมากขึ้น แอดมายจะบอกว่าซีรีส์เอเลี่ยนอ่ะแอดมายค่อนข้างเบื่อไปสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันซ้ำซากจำเจแล้วก็วนไปวนมาครับ แต่ Alien Earth อ่ะพอแอดมายดูตัวอย่างแล้วเปิดใจดู ปรากฏว่า เฮ้ย มันดีว่ะ มันสนุกว่ะ มันเป็นรสชาติที่แฟรนไชส์เอเลี่ยนไม่ได้ทำครับ ในคลิปนี้แอดไมล์เลยรวบรวมข้อมูลจากซีรีส์ 2 ตอนที่ปล่อยออกมา มาเล่าให้ทุกคนฟังกับ 8 เรื่องที่แอดไมล์เห็นว่าเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมจาก Alien Earth ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามากวนใจ แอดไมล์มีโปรดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Netflix Premium จากทีมงาน NF Theater ในราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมัน ก็มีให้ชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆครับ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ Line ID การันตีด้วยผู้ใช้งานมาแล้วมากกว่า 250,000 account สำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆ ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนที่หน้านี้ได้เลย NF Theater ไทม์ไลน์ของ Alien Earth อยู่ตรงไหน Alien Earth เกิดในปี 2120 เอเลี่ยนภาค 1 เกิดในปี 2122 แปลว่าซีรีส์ Alien Earth เกิดก่อนภาคที่ 1 ครับ ความเชื่อมโยงและเหตุผล แอดไมได้เห็นความเชื่อมโยงบางอย่างที่มันสมเหตุสมผลอยู่ครับ หุ่นที่เรารู้จักที่เรียกกันว่า Synthetic หรือว่า Android นะครับ ในภาคหลังๆอ่ะจะมีรุ่นเดวิดออกมา ซึ่งรุ่นเดวิดเป็นรุ่นที่อันตรายถูกไหมมันมีความคิด ความกระหายใคร่รู้ไม่ได้ต่างจากมนุษย์ มันเลยเป็นอันตรายควบคุมยากครับ ในภายหลังเขาเลยผลิตหุ่นที่เรียกกันว่า Water ไอ้เจ้า Water เนี่ยสามารถรับรู้ความรู้สึกของมนุษย์ได้ แต่มันไม่มีอารมณ์ความรู้สึกครับทำให้มันสามารถควบคุมได้ง่ายกว่า คือตัวมันเองอ่ะไม่ได้อยากรู้อะไรเกินขอบเขต คือมนุษย์สั่งมา มันก็ทำไปตอบสนองไปครับ แอดไมคิดว่าการออกแบบหุ่นยนต์ synthetic เนี่ย มันมีผลมาจากซีรีส์ในภาค Alien Earth ด้วยนะครับ ถ้ามองในอีกมุมนึง อย่างมาโลที่แสดงโดยบาบูซีเซ่เขาคนนี้ไม่ใช่ synthetic นะ แต่เป็นไซบอร์ก คือไซบอร์กในภาคนี้มันคือคนที่เป็นมนุษย์อย่างเราๆมาก่อนครับ แล้วใส่ part ใส่เทคโนโลยีเข้าไปในเนื้อหนังของมนุษย์ทำให้มีความสามารถบางอย่างที่มันอัปเกรดจากมนุษย์ทั่วไปครับ อันนี้แอดไมคิดว่ามันมีความพยายามที่จะทำให้มนุษย์อ่ะเก่งขึ้นดีขึ้น แล้วก็เป็นความพยายามในอีกฝั่งหนึ่งที่ทำให้หุ่นยนต์อ่ะเก่งขึ้นดีขึ้น คล้ายมนุษย์มากขึ้นครับ อันนี้แอดไมเลยคิดว่ามันเป็นประเด็นให้บริษัทเวแลนด์ยูทานี ค่อยๆพัฒนาหุ่น synthetic ที่คิดได้เหมือนมนุษย์ สร้างสรรค์ได้เหมือนมนุษย์ จนมันใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้น แล้วก็กลายเป็นเดวิดนี่แหละ ซึ่งเดวิดมันอันตรายไง แล้วถ้าคุณมองย้อนกลับมาในโลกแห่งความเป็นจริงของเราปัจจุบันนะครับ คือ AI นะปัจจุบันน่ะมันฉลาดมากๆเลยครับ คือมันทำได้หลายอย่างมากๆ แล้วแต่มนุษย์จะสั่ง ถึงต่อให้มนุษย์ไม่สั่งมันนะ บางอย่างมันคิดเองทำเองจนถึงขั้นว่า เริ่มน่ากลัวเริ่มต้องระวังแล้วครับ จนมีบางคนน่ะเริ่มถกเถียงกันว่าการพัฒนา AI ควรมีขอบเขตว่าพัฒนาได้ขนาดไหน แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องจริยธรรมก็เป็นได้ครับ เพราะพวกมันไม่ได้มีสำนึกหรือความสงสารจิตใจแบบมนุษย์ มันอาจจะตัดสินใจในแบบที่ไม่ค่อยดีครับ แต่ในซีรีส์ Alien Earth เหมือนเป็นการจำลองอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งมันไปไกลกว่าโลกมนุษย์มากๆครับ ขั้วอำนาจใหม่ใน Alien Earth มีการกล่าวถึง 5 ขั้วอำนาจใหม่ครับ ประกอบไปด้วย Dynamic Lynch Threshold และที่มีบทบาทมากที่สุดในซีรีส์คือ Prodigy และ Yutani ครับ Prodigy มีผู้ก่อตั้งเป็นเด็กอัจฉริยะที่ชื่อว่าบอยคาวิเลีย แสดงโดยซามูเอล เบนคิน มหาเศรษฐีใหม่ที่รวยที่สุด และฉลาดที่สุดอายุน้อยที่สุดใน Alien Earth ครับ บอยคาวิเลียเขามีเป้าหมายที่เรียบง่าย แต่ก็ฟังดูหยิ่งยโส บางทีเราฟังอาจจะโดนเหยียดด้วยซ้ำเลยนะครับ เขาบอกว่าที่เขาสร้างไฮบริดขึ้นมา คือต้องการสร้างสิ่งมีชีวิต หรือไม่ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตก็ได้ครับ อะไรก็ได้ที่ฉลาดกว่าเขา และเขาต้องการสนทนากับสิ่งนั้น แล้วดูว่าสิ่งนั้นสามารถพูดอะไรที่มันฉลาดฉลาดจนตัวเขาเองอ่ะอ้าปากค้างไปเลย คุณคิดดูดิ ถ้าคุณเป็นคนฟังแล้วเจอมันพูดแบบนี้ คือเหมือนมันกำลังว่าคุณโง่อยู่ นึกออกว่า <laughs> ขั้วอำนาจแข่งขันกันเรื่องอะไรขั้วอำนาจทั้งหมดพยายามแข่งขันกันเพื่อช่วงชิง แล้วก็สร้างความเป็นอมตะในมนุษย์ โดยตอนนี้มีเทคโนโลยี 3 อย่างด้วยกันครับ 1. Synthetic อันนี้เราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือหุ่นเดวิด หุ่นวอเทอร์ คือประมวลผลเร็ว เก็บข้อมูลดี แต่ไม่ได้มีจิตใจแบบมนุษย์ 2. ไซบอร์ก อันนี้คือมนุษย์เลยครับ ที่เปลี่ยน part ของอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ เข้าไปในร่างกายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของมนุษย์ ตัวอย่างก็มอนโลครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเขาเป็นหัวหน้ารักษาความปลอดภัย แล้วก็ดูแลผลประโยชน์ให้ยูทานี่ คุณจะเห็นว่ามันดูแลผลประโยชน์ขั้นสุดเลยนะ คือลูกเรือจะตายมันไม่สน แต่ว่าพวกสปีชีส์ต่างดาว ที่ยานอวกาศมากินอสไปสำรวจในห้วงอวกาศลึกเนี่ย ต้องยังอยู่ดีแต่คนตายช่างแม่งครับ เท่าที่แอดไมล์เข้าใจนะไซบอร์กยังมีความเป็นมนุษย์อยู่มาก ถ้าในซีรีส์ดูเหมือนกับว่าเขาสามารถเหงื่อออกได้ แล้วก็มีความกลัวครับ อาจจะเป็นได้ว่าเขายังมีฮอร์โมนแบบมนุษย์ไฮบริดร่างกายเป็น synthetic แต่อัปโหลดจิตใจ อัปโหลดความรู้สึกของมนุษย์เข้าไปใน synthetic ครับทำให้ synthetic รุ่นนี้ที่เป็นไฮบริดแล้วนะ มีการตัดสินใจได้แบบมนุษย์ แล้วก็มีอารมณ์ครับ แต่ความรู้สึกเนี่ยมาจากการออกแบบโปรแกรม คือโดยปกติมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนต่างๆ ในร่างกายถูกไหมครับ คือไว้กำหนดเพศชายเพศหญิง อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ แต่ว่าไฮบริดไม่มีครับ ไอการที่เขารู้สึกได้เนี่ยคือโปรแกรมมันทำงานอยู่ แล้วอยากรู้สึกมากหรือรู้สึกน้อยก็ไปตั้งค่าโปรแกรมครับ ตัวอย่างไฮบริดก็คือเวนดี้ครับ น้องคนนี้เคยบอกว่าตัวเธอเหมือนจะรู้สึกกับสิ่งนั้นนะ แต่ตัวเธอมันรู้สึกว่างเปล่าครับ เพราะว่าตัวเองเป็น synthetic ไง แล้วเวนดี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษที่โดดเด่นมากกว่าไฮบริดตัวอื่นนะ อันนี้แอดมายอยากให้ทุกคนไปดูครับ สิ่งมีชีวิตต่างดาวสายพันธุ์ใหม่ที่เราไม่รู้จัก Xenomorph กับ Facehugger แอดมายขอไม่พูดถึงนะครับ แต่แอดมายแอบกระซิบนิดนึงนะ Xenomorph ภาคเนี้ยโคตรฉลาดเลยครับ ตัวแรกเลยครับทริกหรือแอดมายจะขอเรียกว่า ปลิงอวกาศเห็บอวกาศก็แล้วกันนะ ไอ้เจ้าตัวนี้ตอนที่เราเห็นตอนแรกมันก็เป็นหนอนที่หน้าตาน่าเกลียดอยู่แล้วถูกไหมแล้วเราก็เห็นว่ามันมุดเข้าไปในหนูครับ แล้วพอในตอนที่ 2 เราก็เห็นเลยแหละว่ามันโหดขนาดไหน ไอ้หนอนตัวเนี้ยมันสามารถเจาะทะลุเนื้อหนังของมนุษย์แบบเช็คแล้วพอมันเจาะเสร็จนะครับ มันก็ดูดเลือดมนุษย์เข้าไป ดูดเข้าไป ดูดเข้าไป แล้วมันดูดได้เร็วมากๆเลย แป๊บเดียวนะครับ มนุษย์อะตัวแห้งเหลือแต่กระดูกอะแล้วพอดูดเลือดเสร็จ ตัวมันจะกลายเป็นถุงเลือดกลมๆกิ้งไปกิ้งมาครับ นี่แหละครับ ความโหดของเจ้าปลิงอวกาศ Plant Pod เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีรูปร่างคล้ายทรงกระบอก ในซีรีส์ Alien Earth เนี่ยเรายังไม่เห็นว่ามันทำอะไรได้นะครับ แต่ที่แน่ๆ มันสามารถปล่อยกระเปาะออกมา แล้วมันจะออกมาเป็นคล้ายๆ เหมือนงวงหรือเถาวัลย์ครับ แล้วก็ชอนไชดูสิ่งนู้นสิ่งนี้ ซึ่งมันมองดูแล้วก็สำรวจ synthetic ตัวหนึ่งครับ แต่ไม่ได้เข้าโจมตีนะ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะโจมตีเฉพาะสิ่งมีชีวิตหรือว่ามนุษย์ synthetic เนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์ มันเลยอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้น ลองนึกสภาพว่าเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นหมาเป็นแมวดิ มันอาจจะใช้งวงตรงนั้นนะเจาะเข้าไปในปาก หรือเจาะเข้าไปในหู เพื่อดูดเลือด หรือไม่อาจจะวางตัวอ่อน ฟักตัวอ่อนก็เป็นได้ครับ เราต้องรอดูกันว่าไอ้เจ้า Plant Pod เนี่ยมันจะได้โชว์โหดในตอนไหนครับ ทีโอเซลัสแอดไมจะขอเรียกว่าไอ้เจ้าดวงตาปลาหมึกนะ เข้าใจง่ายดี ไอ้เจ้าตัวเนี้ยแอดไมยกให้มันน่ากลัวไม่แพ้ Facehugger หรือว่า xenomorph เลยนะครับ มันได้โชว์โหดในซีรีส์ตอนที่ 2 ครับ คือมันน่ะเอาไอ้ดวงตาที่คุณเห็นเนี่ยเข้าไปแทนที่ลูกตาแมวครับ แล้วมันก็บังคับแมวให้ไปเลียเลือด แถมซ้ำร้ายกว่านั้นนะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเข้าโจมตีไฮบริดแปลว่า เฮ้ย มึงดุขนาดนั้น หรือในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ มันคิดว่าตัวมันอ่ะสามารถเชื่อมต่อกับ synthetic ได้อย่างนั้นหรอ หรือไม่ก็มันเห็นแค่เนื้อหนังมนุษย์แล้วมันคิดว่าอันเนี้ยคือสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า แต่เท่าที่แอดไมล์ประเมินได้นะ ไอหนวดของมันน่ะน่าจะมีพลังงานในการยึดเหนี่ยว มหาศาลเลยอะขนาด synthetic ยังต้องออกแรงถึงสะบัดมันหลุด ถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาแอดไมล์ว่าการจะสะบัดมันหลุดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแอดไมล์คิดว่าหนวดของมันน่ะน่าจะสามารถงัดลูกตาของมนุษย์ หรือว่างัดลูกตาสิ่งมีชีวิตอื่นๆ แล้วมันจะเอาไอ้ลูกตาของมันนี่แหละครับ ไปแทนลูกตาของสิ่งมีชีวิตนั้น หลังจากนั้นมันน่าจะเข้าควบคุมเส้นประสาทการสั่งงานของระบบร่างกายอย่างที่เราเห็นแมวนั่นแหละ ลองคิดดูดิ ถ้ามันควบคุมมนุษย์ได้สำเร็จนะ มันจะกลายเป็นแบบ Dead Space หรือเปล่าอ่ะ หรือกลายเป็นซอมบี้อ่ะแอดไมล์อันเนี้ยน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆ หวังว่าน้องดวงตาปลาหมึกจะได้โชว์โหดโชว์ของอีกนะครับ โฉมหน้าผู้ก่อตั้งบริษัทเวแลนด์ยูทานีปีเตอร์เวแลนด์แสดงโดยกายเพียสอันเนี้ยเราเคยเห็นหน้ามาแล้วครับ ในคลิปวิดีโอสั้น TED Conference ปี 2023 แล้วเราจะเห็นเขาอีกทีในวัยชรานะครับ ปีเตอร์เวแลนด์น่ะในขณะที่เขาอายุ 101 ปี เขาได้ออกทุนสร้างยานที่เรียกกันว่า Prometheus เพื่อเดินทางไปดาว LV 223 ด้วยความหวังว่าผู้สร้างหรือว่า engineer จะสามารถทำให้เขาอ่ะอยู่เป็นอมตะหรืออย่างน้อยนะครับ ก็พ้นภัยจากความแก่ชราหรือกลับมาหนุ่มอีกครั้ง ซึ่งถ้าใครที่ได้ดู Prometheus ก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเป็นยังไงอะ ยูทานี่ปรากฏตัวในซีรีส์ Alien Earth แสดงโดยแซนด้ายี ยูทานี่เธอเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังอำนาจนะครับ และเป็นหนึ่งใน 5 ขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เธอเป็นเจ้าของบริษัทยูทานี่และเป็นเจ้าของทุกอย่างบนยานแมกินอสแต่ไอ้เจ้ายานแมกินอสอ่ะบันดาลไปตกที่นิวไซแอมซึ่งเป็นพื้นที่ของบอยคาวิเลียครับ ทั้งสองบริษัทก็เลยมีปัญหากันนิดหน่อย ถ้าว่ากันตามจริงแล้ว ทรัพย์สินบนยานอวกาศนั้นน่ะต้องเป็นของเธออย่างแน่นอน เพราะเมื่อ 65 ปีที่แล้ว คุณย่าของเธอได้ส่งยานอวกาศเมกินอสขึ้นไปครับ นั่นแปลว่าทุกอย่างและทรัพย์สินทุกอย่างเป็นของเธอโดยกำเนิดครับ นี่แหละทำให้เธอเป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลมากๆเลย เคารพต้นฉบับใน Alien Earth เราจะเห็นว่าฉากเปิดซีรีส์แทบทุก mood ทุกโทน แสงสีจังหวะการนั่งคุย มันคือเอเลี่ยนภาคที่ 1 เลยครับ อันเนี้ยเขาเคารพต้นฉบับมากๆเลยนะ แต่กลายเป็นว่าเขาเปิดฉากให้ทุกคนบนยานมากินอสอ่ะตายหมด บางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย มึงใช้ตัวละครสิ้นเปลือง เปิดมาถึงก็ฆ่าเลยหรือเปล่าวะ แต่แอดไมล์มองว่าไอ้สิ่งเนี้ยเขาพยายามจะสื่อสารกับคนดูครับ ว่าตัวเขาเองอ่ะเคารพต้นฉบับนะ แต่การที่จะสร้างอะไรใหม่ๆ อาจจะต้องลบล้างสิ่งเก่าๆออกไปบ้าง แต่ก็ยังคงเหลือสิ่งเก่าๆเป็นกลิ่นอายอยู่ครับ อย่างตัวละครที่ชื่อมาโลเนี่ยแหละ คือในภาคเก่าอ่ะหุ่น synthetic เนี่ยพยายามทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของบริษัท คือในภาคเก่าๆคือเก็บ xenomorph หรือว่าจะเป็น facehugger ก็เถอะ ในเนี้ยมาโลอ่ะพยายามเก็บทุกอย่างสปีชีส์ทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของบริษัท แอดไมล์มองว่าสิ่งเนี้ยมันยังมีกลิ่นอายของความเก่าอยู่ครับ แถมไอ้เจ้าตัวเนี้ยมาโลเนี่ยก็เป็นไซบอร์กด้วยนะ คือถ้าภาคเก่าเป็น synthetic นึกออกปะอันนี้เป็นไซบอร์กยังมีความเป็นหุ่นยนต์ มีกลิ่นอายเก่าๆอยู่ครับ แอดไมล์คิดว่าผู้กำกับอย่าง noahhawley เขาพยายามจะสื่อสารกับเราครับว่าโอเคนะ เขายังทำเคารพต้นฉบับอยู่ แต่การจะสร้างสิ่งใหม่ มันต้องมีอะไรแตกต่างไปจากเดิมครับ ใครที่ดู Alien Earth ทั้ง 2 ตอนแล้วมาเม้นบอกแอดไมล์ด้วยนะครับ ว่าคุณเห็นอะไรที่แตกต่างจากแอดไมล์หรือว่าเห็นอะไรที่แอดไมล์ไม่เห็น แล้วเรามาคุยกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมที่มันน่าสนใจบ้างสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือจะสแกน QR code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ
ไม่ได้เรียน จากคนรักนั้นและอยากรู้ลึก minearea พาคุณไปทุกมุมที่นึก สองสองอะไรคิดจบมีความหมายอะไรจะเล่า ให้ฟังจนคุณเข้าใจ
หมาล่าแซ่บๆ จากมิสดีม กินเองอร่อยเองขายเองนักเลงพอ ในซองมีของให้เยอะแยะเลย อย่างพริกหมาล่า ผัก ฟองเต้าหู้ วุ้นเส้นเส้นมันเห็ดหูหนูน้ำจิ้ม วิธีทำก็ง่ายแสนง่าย แค่ใส่ทุกอย่างมันเข้าไป อยากเพิ่มหมูเพิ่มผักก็ใส่เข้าไปครับ แค่นี้ก็ได้หมาล่าร้อนๆไว้กินกับที่บ้านแล้ว รีวิวแบบตรงๆนะ มันอร่อยง่ายๆ กินที่บ้านน่ะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับแอดไมล์มันประหยัดกว่าบุฟเฟ่ครับ แอดไมล์กินกับพ่อกับแม่ชิวๆเลย ใครรักหมาล่าเหมือนแอดไมล์สั่งซื้อที่ลิงก์ของแอดไมล์ได้เลยครับ
เมืองร้ายลึก สังทุกจน ไม่แอเรีย เข้าใจไหม อ้อมล้อมใน ให้พวกเรา จะเป็นกลาสทงจินยอมใหม่ถ้าปะเพนลิปฉันเอา